ขอบคุณจ้าลูกขอบคุณค่ะ คุณย่าคุณโจ้นะคะ จากน้องย่านะคะ ทักทายทักทายน้องโจเฮาจอดไว้นะคะนะคะ จากน้องสาวยุพินจ้าสวัสดีครับ คุณงามจนหลอนครับผม จากคุณกัลยานะคะ โจกัลยา เจวานี่ล่ะจันโว้ยกับบ่บอกตั้งแต่แรกเข้าไปเบิ่งกับมันเป็นบ้านใบไม้กับบ่มีผู้ใดจักคน <laughs> จ้าจ้าเพื่อนๆจ้าอ่าไปเป็นกำลังหัวกำลังใจให้เราเด้อเด้อค่ะเด้อค่ะจ้าไอ้ กะของเราแล้วก็กำลังเจอมรสุมคือกันนะคะเจอมรสุมคือกันล่ะกับไอ้อัน กับลูกไอ้อูลูกมานี่นะจ้าจ้าแล้วกำลังเจอมรสุมนะคะเนาะไปซอยๆกันนะคะ ไปซอยๆไปไปดึงไปเกี้ยกันนะคะ ไปเกี้ยกันไปดึงกันไปพักไปยู่กันนะคะไปดึงกันขึ้นนะคะไปดึงกันขึ้น แล้วกำลังตกหลุมนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะคุณโจ้จากน้องวีจ้าจ้าพี่โจ้พี่กัลยาสวัสดีค่ะ จากน้องปูนานะจ๊ะ ค่ะ คุณมนตรีแล้วก็สวัสดีครับคุณมานีกับไออูนะคะ จากคุณมนตรีจ้าคุณเปียจ้าคิดถึง คิดถึงคิดถึงนะคะ ที่จริงไอ้คำว่า อันอันสระไอไม่มาไล่ฟอฟันนี่ เฮาสิพิมพ์เฮาสิตีครับไม่ไอ้ ไม่ยมกเด้เฮาสิตีไม่ยมก บัดนี้พอเฮาพิมพ์แล้วแล้วเฮาสิส่งปุ๊บเนี่ย หรือเฮาไปพิมพ์ตัวอื่นใส่ทางหลังไหนนะจังไอ้ไอ้น้องแหม่มพิมพ์ไอ้อีโมจิทางหลังปุ๊บน่ะเขาจะเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนเป็นคันบ่ไปก็เป็นไฟจังซี่ล่ะ เป็นแบบนี้ล่ะ เป็นทุกครั้งเลยของยายน้องก็เป็นจ้าอันอันอันน้องแหม่มจ้ายายน้องเข้าใจแล้วค่ะ อันตัวนี้สิอ่านเป็นเป็นไม้ยมกเลยเด้อเพื่อนเพื่อนๆจ้าคือคิดถึงก็คือคิดถึงคิดถึงเราเพราะเขาจะเน้นไม้ยมกกันว่าจ้าจ้าลูกหญิงลูกหญิงพจมานจ้าสวัสดีค่ะพี่โจพี่กัลยา จากลูกหญิงพจมานนะจ๊ะสวัสดีครับคุณยายยุพินครับผม จากน้องโจกัลยา น้องเปียสวัสดีครับนะคะ จากน้องโจกัลยานะคะค่ะเจว่าจ้าขอบคุณหลาย ๆ จากคุณนิยายสิทธิ์จ้าขอโทษขออภัย เออคุณแม่เออข่อยไปเบิ่งอันเล่าอันอันอันคลิปอันนั้นเล่าแม่เล่าอันเรา เล่าเราไอ้ ไอ้ไอ้พอพอของอัน นาย นายหยังล่ะลืมชื่อเล่าอันที่ ที่เราเบิดนะที่เราเบิดนะที่ว่าอันอันพี่ปอบนะ <laughs> พี่ปอบกินเหล้าแหมข่อยไปฟังแล้ววันนี้ข่อยก็รู้โตนเนาะก็รู้โตนโอ้ยเนาะเนาะแต่คนสมัยตะกี้เป็นจังซั่นอีหลีเด้อเนาะอันอันอันเจว่าจ๋าเออเพิ่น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 สิเชื่อเพิ่นสิเชื่อกันเรื่องเรื่องผีปอบเรื่องอีหยังเนี่ยเพิ่นสิเชื่อนะคะเรื่องเรื่องปอบกินคนน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเชื่อวันต่อคนตะกี้โอ้อยู่แถวนี้ก็คือกันนะคะแต่เออแต่แถวนี้บ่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 ซาเรื่องปอบ แต่ว่าอยู่ข้างล่างอยู่บ้านข้างล่างจะซากันอีหลีเรื่องนี้นะว่าตั้งแต่นี่ครับเพิ่นสิใส่ใส่หวานไฟเนาะตี เอาเอาไม้หวานเอายายน้องนี่นำไปเบิ่งดีดีเพิ่นว่าว่าแต่ปอบเข้าผู้ใด ไปเบิ่งนำเพิ่นน่ะเป็นเด็กน้อยแล่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นเพิ่นสิเอาเอาหว่านไฟแหมตีแหม เอาหว่านไฟตีบัดนี้ก็สิ่งที่บ่เป็นตาเชื่อก็เป็นตาเชื่อเดะอันไปเห็นอีกอีกมุมหนึ่งเพิ่นเฮ็ดอั่น เพิ่นว่าอยากรู้ว่ามันมันแข็งมันบ่ออกปากว่ามันเป็นไผบ่เพิ่นตีได้ก็บ่บอกเฮ็ดจั่งใดก็บ่บอกว่ามึงเป็นไผเป็นไผเพิ่นถามจั่งซี้ก็บ่บอกนะคะบัดนี้เพิ่นก็เพิ่นก็จะเอาไอ้ไอ้ไอ้หม้อนึ่งแหมหม้อนึ่งเรานึ่งข้าวแหม อันอันนี้เด็กน้อยเป็นไอ้ยายน้องเป็นเด็กน้อยแต่ไปเบิ่งเพิ่นก็ก็คือเชื่อเพิ่นเบิดซุอย่างซุแนวล่ะเพราะว่าเรา เด็กน้อยเนาะ ไอ้เด็กน้อยอันเราสมัยแต่กี้มันเถาะเชื่อเชื่อเพิ่นเบิดซุอันซุอย่างซุแนวผู้เฒ่าเพิ่นว่าแนวใดเชื่อเชื่อเบิดเพิ่นเถาะบัดนี้อั่น เพิ่นไอ้ เพิ่นเอาหม้อนึ่งเพิ่นเอาหม้อนึ่งมาคลุมคลุมหัว อั่นผู้ที่ผู้ที่ปอบกำลังเข้าน่ะเพิ่นเพิ่นเอามางุมหัวบัดนี้มึงสิบอกรึบ่บอกมึงเป็นไผมึงเป็นไผก็มันก็ ก็บ่บอกบ่นั่นตีได้ก็คือเก่าตีก็ร้องก็ไอ้ไอ้เพิ่นก็จักว่าเพิ่นตีค่อยตีแรงมันเถาะก็ก็เราเป็นเด็กน้อยเนาะก็บ่รู้ว่าแรงหรือค่อยก็คิดว่าเพิ่นตีเบิดเบิดขี้เบิดเหยียดเพิ่นล่ะ <laughs> ร้องแรงปานนั้นแหมเนาะอันนี้เพิ่นก็เอาไอ้ไอ้มีดอาคมเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นลงอาคมเนาะเพิ่นก็เป่าคาถาเป่าอาคมเพิ่นเพิ่นก็เอามาขูดอั่นหม้อนึ่งแหม เอามาขูดหม้อนึ่งบัดนี้ เพิ่นว่าให้ไปสังเกตเบิ่งมื้อมื้อรุ่นมาอั่นให้มื้อรุ่นมาให้สังเกตคนในหมู่บ้านว่าผู้ใดที่ถูกเอาเอามีดเอาเอาเอาขูดคือเพิ่นโกนเพิ่นโกนผมออกนะเพิ่นสิขูดออกฝ่ายหนึ่งให้เห็นน่ะนะให้ให้สังเกตเบิ่งให้สังเกตเบิ่งผู้นั้นล่ะคือคือคือแม่นผู้นั้นเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้ พอยามมื้อเช้ามาจั่งซี้เพิ่นเพิ่นก็จะเบิ่งเนาะเพิ่นเพิ่นก็จะพยายามสังเกตเบิ่งคนคนในหมู่บ้านนะบัดนี้มันมันสมัยนั้นมันมันมัน มันก็สิมีอยู่ผู้หนึ่งย่างไปทางใดสิเอาตั้งแต่ผ้าขอมหัวผ้าขอมหัวไว้คนก็เลยเจาะจงว่าเป็นเลาจั่งซี้นะ <laughs> คนแต่กี้เนาะเออ